ราชบุรีแล้วรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีโพธารามโปรด
ที่สุดในรอบปีหรือเปล่าไม่รู้นะ สิบนาทีนะครับ ห้าสองสี่ศูนย์นะครับ คิว เอส วาย นะ ใช้อัลตอมนะครับ สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับ วันนี้ใช้ คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองสามแปด สวัสดียามเช้าเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ มาชมรถไฟที่ราชบุรีกันนะ อ้าวรถไฟมานะ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะ ผิดเวลาไปเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบสองนาทีนะครับ ใช้น้าต้อมนะครับ สี่สองหนึ่งสามนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถึงกับประตูด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ก็น่าจะจอดแป๊บเดียวนะเพราะว่า มีหนึ่งเจ็ดสองนะครับตามหลังมาติดๆเลยนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์มาถึงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดสองก็ถึงบ่อตะคอแล้วนะตอนนี้
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ได้ออกจากสถานีราชบุรีแล้วรับส่ ผู้โดยสารที่สถานีโดยประมาณสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐม
ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอ้โหโล่งเลยนะครับ <laughs> โล่งมากเลยนะมาถึงราชบุรีนะ มาครับมาชมกันต่อนะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับมาชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะ นี่ต้องใส่จะเร็วที่สุดในรอบปีหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> สิบนาทีนะครับ ห้าสองสี่ศูนย์นะครับ คิว เอส วาย นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีราชบุรี
นี่ นะครับ ครับสวัสดีครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
กี่กล่องทั้งหมดห้ากล่อง อ่าตอนนี้จอดอยู่ สี่นาทีนะครับก็ รอทางนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็เพิ่งจะไปไม่นานนะ ตอนนี้ก็เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับอ่าแปดนาฬิกาแล้วนะ นี่ครับห่วงทางสะดวกมาแล้วนะ ช่วงนี้ผู้โดยสารก็ดูเงียบๆนะครับก็สอบถามจากพ่อค้าแม่ค้านะ แต่ถ้าเป็นสามหนึ่งสามสองนี่น่าจะเดินทางกันเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ พอ ช่วงหลังนี้ประชาชนก็โดยโดยสารกับ ขบวนรถนอนกันเยอะนะครับ มีเสียงระฆังแล้วนะ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสอง เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวขยับเดินหน้านิดนึงนะครับเสาบังนะ เนี่ยครับดูโล่งๆเลยนะครับช่วงนี้นะ เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับสามสองก็จะมาถึงนะครับ อืม สองห้าสองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะ วันนี้ใช้อาร์ตอมนะครับสี่สี่ศูนย์ห้านะครับ โอ้ มาก่อนเวลาด้วยนะโอ้ยนี่ นี่เหลือเชื่ออีกหนึ่งขบวนนะวันนี้ แปดโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี
ปกตินี่จะล่าช้าทุกวันนะ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะคะ
รอเวลาสามนาทีนะฮะ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียน และสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อ่าพูดถึงสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับตอนแรก เห็นเขียนว่า หยุดใช้ถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนะโอ้โหเมื่อวันก่อนนี้ผม ขับรถผ่านนะครับเลื่อนไปเป็นเดือนธันวาแล้วนะ เดี๋ยวมีสามสองนะครับอีกประมาณยี่สิบกว่านาทีนะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ เลขที่ สาม สอง ต้นทางจากสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
เก้าโมงแปดนาทีนะครับมาชม ด่วนพิเศษนะครับทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ ชมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนนี้ ช้าเยอะอีกแล้วนะครับวันนี้นะหกสิบสองเลยนะ วันนี้ใช้ คิว เอส วาย นะครับห้าสองสามแปด ช้าเยอะตลอดเลยนะขบวนนี้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่สามสิบสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้ยหมดเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขายดีอยู่แล้วนะครับขบวนนี้นะ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ